โรงเรียนวัดเทพพิทักษ์ ตั้งอยู่เลขที่ 278 หมู่ 2 ตำบลทุ่งคอก อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 2 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีผู้บริหาร 1 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 9 คน มีนักเรียนทั้งสิ้น 148 คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนวัดเทพพิทักษ์ จัดการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษาชาติได้อย่างมีคุณภาพ โดยใช้เทคโนโลยีและภูมิปัญญาท้องถิ่น พัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้คู่คุณธรรม มีนิสัยรักการอ่าน การเขียน การคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ มีน้ำใจนักกีฬา อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และทักษะในการดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ โรงเรียนวัดเทพพิทักษ์ เป็นผู้นำทางวิชาการ อัตลักษณ์ เรียนดี มีคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง คำขวัญ เรียนดี มีวินัย กายใจสมบูรณ์ เพิ่มพูนคุณธรรม โรงเรียนวัดเทพพิทักษ์ มีการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยการเน้นเรื่องการอ่านออก เขียนได้ และคิดเลขเป็นให้กับนักเรียน ฝึกการอ่านทุกวัน ทั้งช่วงพักกลางวัน และช่วงก่อนเลิกเรียน 10 นาที ให้คนเก่งช่วยคนอ่อน ให้นักเรียนทุกคนมีกิจกรรมร่วมกัน ในด้านการคิดเลข มีวิธีการสอนที่หลากหลาย ทั้งสอนรายบุคคล ให้นักเรียนจับคู่หรือแบ่งกลุ่ม มีการจัดการเรียนรู้เพื่อเน้นทักษะการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ และทักษะในการแก้ปัญหา รวมทั้งฝึกให้ผู้เรียนมีภาวะผู้นำ ทำงานเป็นทีม และฝึกทักษะอาชีพ สามารถนำไปต่อยอดการประกอบอาชีพได้จริงในอนาคต ตลอดระยะเวลา 52 ปี ที่โรงเรียนวัดเทพพิทักษ์ได้เปิดทำการเรียนการสอนมานั้น มีการสร้างอาคารเรียนและอาคารประกอบ ตลอดจนการสร้างระบบสาธารณูปโภคต่างๆของโรงเรียน ให้เอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนการสอน และรวมไปถึงการใส่ใจในสุขอนามัยของนักเรียนทุกคน ให้เรียนรู้อย่างปลอดภัยและมีความสุข โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากหน่วยงานต้นสังกัด ซึ่งมีสิ่งก่อสร้างต่างๆ ดังนี้ อาคารเรียน4หลังได้แก่ อาคารเรียนแบบป.1 ข สร้างปี 2519 อาคารเรียนแบบสปช 103/26 สร้างปี 2532 อาคารเรียนแบบสปช 104/26 สร้างปี 2556 อาคารเรียนแบบสปช 105/29 สร้างปี 2562 อาคารอเนกประสงค์1หลัง แบบสปช 202/26 สร้างปี 2529 บ้านพักครู2หลัง แบบองค์การ สร้างปี 2519 และแบบ 203/27 สร้างปี 2563 ส้วม4หลัง แบบสปช 601/26 สร้างปี 2532 แบบสปช 601/26 สร้างปี 2544 แบบสปช 604/45 สร้างปี 2552 และแบบสพฐ 4 สร้างปี 2554 หอสมุด1หลัง สร้างปี 2553 และโดมอเนกประสงค์1หลัง สร้างปี 2554 จากการทุ่มเทกำลังแรงกาย แรงใจของผู้บริหารและบุคลากรในโรงเรียนวัดเทพพิทักษ์ ตลอดจนการได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และภาคเอกชน ทำให้โรงเรียนวัดเทพพิทักษ์มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีมาตลอดเป็นระยะเวลา 9 ปีที่ผ่านมา ทั้งคะแนน O-NET NT และ RT สูงกว่าคะแนนระดับประเทศ รวมทั้งการปฏิบัติงานที่โดดเด่น นำมาซึ่งความภาคภูมิใจ อาทิเช่น รางวัล IQA Award ระดับยอดเยี่ยม ประจำปีการศึกษา 2562 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนดีประจำตำบล โรงเรียนประชารัฐ รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว และได้รับรางวัลชนะเลิศ เป็นแชมป์ประเทศไทย กีฬาวอลเลย์บอลหญิง รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี รายการวิทยุการบิน ประจำปี 2558 จนปัจจุบันทำให้นางสาวณัฐมนเหลืองวัฒนวิไล หรือน้องเนย ติดทีมชาติไทยนักกีฬาวอลเลย์บอล รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี อันเป็นความภาคภูมิใจของเราชาวเทพพิทักษ์อย่างมาก